สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับกับการเข้ามาสู่ Channel Dr.Tarot นะครับ กับคลิปดูดวงรายเดือนในเดือนกันยายน ปี 2563 ที่เกิดวันอังคารจะเป็นอย่างไรมาดูกันได้นะ หรือถ้ามีคนรักเพื่อนที่เกิดวันอังคารก็เข้ามาส่องได้เช่นกันนะครับ ดูแล้วอย่าลืม Subscribe ไลค์แชร์กันบ้างนะ สามารถติดตามรับชมเพิ่มเติมนะครับ หรือเข้าไปพูดคุยได้ที่แฟนเพจนะครับ Dr.Tarot หรือ IG นะครับ IG ชื่อเดียวกับ Channel เลยนะ แต่ IG ส่วนมากจะเป็นรูปแมวนะครับ เพราะเป็นทาสแมวเลยนะครับตอนนี้ ไพ่เจ้าชะตานะครับ ใบแรกคือ 1 ถ้วยนะ ไพ่1ถ้วยบ่งบอกในด้านของ การมีความรู้สึกดีๆ อาจจะเริ่มต้นด้วย ความยินดีอะไรบางอย่าง หรือมีความแฮปปี้อะนะในเดือนนี้ อาจจะมีอะไรที่ทำให้เรารู้สึกอิ่มเอมหัวใจ นะ เป็นสิ่งใหม่ๆที่เข้ามาเติมเต็มในความรู้สึกของเรา รวมไปถึงการได้เกี่ยวข้องกับพิธีทางศาสนาด้วยนะ ในเดือนนี้คนวันอังคารอาจจะไปเข้าวัดไปอาบน้ำมนต์หรือไปทำพิธีกรรมอะไรบางอย่างได้ รวมไปถึงการได้รับอะไรใหม่ๆ เพื่อนใหม่มิตรภาพใหม่ๆ คนรักใหม่นะ เรื่องราวใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นในเดือนนี้จะทำให้คนวันอังคารมีความสุขนะ สถานการณ์โดยรวมนะครับ ไพ่9ถ้วยและไพ่เดอะซันเป็นเรื่องที่ดีนะ เดือนนี้ภาพรวมดวงดี มันอาจจะมีเรื่องราวอะไรบางอย่างที่ เราทำสำเร็จอะและเป็นที่ยอมรับ หรือเป็นที่รู้จักกับคนหลายๆคน เป็นวันดีๆของคุณนะไพ่เดอะซันขึ้นมา แสดงว่าในเดือนนี้จะมีวันที่ดี ที่ดีจริงๆอะนะ แต่ก็อย่าไปคาดหวังเยอะ บางคนเห็นไพ่เดอะซันคิดว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนที่ดีเลยนะครับ มันก็อาจจะ เป็นเฉพาะคนที่ไม่ดี แต่ส่วนมากเนี่ยรวมๆน่าจะดวงดีกันนะ แต่ว่าโอเคบางคนที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในความรู้สึกคุณน่ะ มันก็จะมีวันที่ดีๆของคุณน่ะ สักวันสองวันน่าจะมีเรื่องราวดีๆเข้ามาบ้าง เก้าถ้วยในที่นี้นะบางครั้งหมายถึงความที่คุณอาจจะ ไม่ได้ยินดียินร้ายกับเรื่องราวต่างๆที่เข้ามา มันอาจจะมีอะไรที่ไม่ดีบ้าง แต่ว่าเอาละ มีไพ่เก้าถ้วยบางคนก็ไม่ได้สนใจนะครับ ไม่ได้ตระหนัก ถึงเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในเดือนนี้ ค่อนข้างสบายๆ รวมไปถึงจะมีเกณฑ์เกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างประเทศด้วยเช่นกัน ในบางครั้งนะครับ คือคุณอาจจะขี้เกียจจนเกินไปก็ได้ในอีกแง่หนึ่งนะ ขี้เกียจแล้วก็ในแง่ที่ไม่ดีก็คืออาจจะ ติดโทรศัพท์นะติดหน้าจอจนเกินไปก็บางครั้งระวังเรื่องของสายตาล้าแล้วก็ น้ำหนักเพิ่มขึ้นนะด้วยความว่าเราไม่ได้ ขยับอะไรเท่าไหร่นะแบบค่อนข้างขี้เกียจอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นบางคนนะ คราวนี้ถามว่า มีโอกาสได้โชคลาภไหมเดือนนี้นะมีลุ้นนะครับเรื่องของโชคลาภเรื่องของการถูกหวยนะเอาเป็นว่าภาพรวมเดือนนี้ค่อนข้างดีนะเพียงแต่ว่า ในบางแง่เนี่ยเขาบอกว่ามันอาจจะยังงงๆกับชีวิตอยู่คืนนี้บางครั้งเราก็ยังไม่แน่ใจตัวเองเท่าไหร่ นะไพ่ราชินีถือถ้วยและก็ไพ่สี่ถ้วยเดือนนี้ในแง่การงานนะครับเรื่องของความรู้สึกต่างๆไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เหมือนผู้หลักผู้ใหญ่นะครับโดยเฉพาะผู้หญิง เข้ามามีบทบาทกับคุณในเรื่องของการงานอาจจะนำเสนอโปรเจกต์หรืออาจจะนำเสนองานอะไรให้คุณนะมอบหมายงานก็ได้นะแต่เดือนนี้มันไม่ได้ดั่งใจนะครับสิ่งที่เราต้องการหรือเป้าหมายที่เราวางไว้มันไม่ตรงเป้านะผลงานนะครับที่เราทำในเดือนนี้เนี่ย เหมือนอาจจะไม่โอเคเท่าไหร่ในสายตาคุณ ในอีกมุมนึงนะครับเขาบอกว่าคุณจะมีปัญหานะในเรื่องของความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงาน ด้วยเพราะว่าใจจดใจจ่อกับตัวเองจนเกินไปนะหรือรู้สึกเบื่อๆบางครั้งก็ไม่ดูแลตัวเองอะนะ ปล่อยปละละเลยอะไรหลายๆอย่าง แต่ในแง่ที่ดีก็คือการมีผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนนะครับหรือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงนะคอยผลักดันคอยส่งเสริมดวงชะตาของคุณ ในเดือนนี้หลายๆคนเรียกว่ามีซิกเซนส์นะครับหรือหลายๆคนอาจจะไปพึ่งเครื่องรางของขลังก็ได้แต่ การพึ่งเครื่องรางของขลังในเดือนนี้ก็อาจจะยังไม่ได้ส่งผล ให้ตรงกับที่คุณต้องการเท่าไหร่ แต่ในอีกมุมนึงนะครับบางคนทำธุรกิจส่งออกค้าขายเดือนนี้ค่อนข้างโดดเด่น อาจ จะมีโอกาสได้เลือกงานด้วยสำหรับคนที่ยังตกงานอยู่มองงานอยู่หรือสมัครงานไว้หลายๆที่เดือนนี้จะมีตัวเลือกเข้ามา ความยากลำบากในที่ผ่านมานะครับที่เราตั้งเป้าไว้หรือการที่เราทำอะไรบางอย่างด้วยความเหนื่อยยากที่ผ่านมา เดือนนี้มันจะส่งผลให้กับคนวันอังคารนะ มีเรื่องของการเดินทางเพราะงานด้วยเช่นกันนะในเดือนนี้จะมีโอกาสได้เดินทาง ต่อในด้านของการเงินละกันนะครับการเงินในเดือนนี้มีโอกาสได้จับเงินเก่าเงินเกี่ยวกับเด็ก นะแล้วก็มีช่องทางทำเงินหลายช่องทางเลย ไพ่6ถ้วยนะครับบ่งบอกถึงการได้รับของขวัญ หรือการซื้อของขวัญให้ใครสักคนก็ได้การทำเงินเกี่ยวกับเด็กนะบางคนเปิดโรงเรียนสอนพิเศษหรือรับสอนเด็กอะเดือนนี้ถือว่าดีนะครับ ในด้านของความรักนะครับมี10ถ้วยกับ7ดาบในเดือนนี้มีการแอบทำอะไรโดยไม่บอกครอบครัวบอกคนรักของเรานะเพราะว่ามันไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นชู้เสมอไปนะไม่ได้ว่าเป็นกิ๊กเป็นอะไรก็ได้บางครั้งมีความลับอะที่ไม่อยากบอกคนรัก อาจจะไปติดพนันหรือมีเรื่องราวปกปิดความผิดเราไว้นะแต่ก็นั่นแหละครับมันก็เป็นไปได้ในเรื่องของการมีกิ๊กก็ได้นะหันหลังให้กับครอบครัวนะรูปจากไพ่อะเห็นไหมเขาหันหลังอยู่ ไม่ว่าคุณหรือเขาใครสักคนหนึ่งนะอาจจะมีเกณฑ์หันหลังให้กับครอบครัวเพื่อไปทำอะไรบางอย่าง แอบทำไม่บอกเรานะ มีโอกาสไปคืนดีกับแฟนเก่านะครับบางคนแอบไปคุยกับแฟนเก่าสถานการณ์ความสัมพันธ์ในเดือนนี้เรียกว่า โอเคแล้วนะโอเคแล้วหมายถึงว่ายังไงหมายถึงว่ามันเป็นจังหวะที่ดีที่สุดของมันแล้ว คือบางคนอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ค่อยชอบมันเท่าไหร่อ่ะ หรือความรักของคุณในเดือนนี้เนี่ยมันรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าจะได้ดีกว่านี้แต่ว่าเอาละไพ่ขึ้นมาแบบนี้ก็คือมันดีอย่างนี้แล้วแหละนะคือมันดีในแบบของมันแล้วอ่ะมันไม่ดีไปมากกว่านั้นแล้วนะครับ ถามว่าทำไมต้องทายว่าคนรักมีโอกาสมีกิ๊กไหมก็เพราะว่ามี9ถ้วยนะครับกับ The Moon ก็เป็นไปได้เหมือนกันว่าคนรักของคุณในเดือนนี้นะมีบ้านเล็กบ้านน้อยไม่ว่าคุณและเขาละกันนะจะไปปักปลำแฟนก็ไม่ได้หรอกบางทีอาจจะตัวคุณเองอะ หลายๆคนก็เรียกว่าคบกันแต่แบบว่า ไม่รู้ว่า เราคบกันแบบไหนนะหลายคนก็เรียกว่าจะได้พบรักแบบเพศเดียวกัน โสดล่ะโสดก็จะมีคนเข้ามานะแต่แอบคบอะหรืออาจจะไม่ได้คนที่มีเจ้าของคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะครับ คราวนี้ไพ่สรุปคือ The Moon นะ The Moon ในที่นี้เนี่ยบ่งบอกถึงสถานการณ์โดยรวมอาจจะมีความกังวลใจบ้างความที่คุณ คิดไปเองบ้างมีความวิตกจริตบ้างรวมไปถึงต้องระวังบุคคลรอบข้างคนใกล้ตัวฉะนั้นจะทำอะไรในเดือนนี้จะต้องมีความรอบคอบและก็อย่าไปเปิดเผยอะไรมากนัก รวมไปถึงว่าในเดือนนี้นะครับหลายๆคนมีความลับมีเรื่องราวที่ต้องปกปิดไว้มีอะไรบางอย่างที่ไม่อยากให้ใครรู้ แต่ในอีกมุมนึงนะครับเป็นไปได้เหมือนกันว่าคนวันอังคารอาจจะไปเจอเรื่องราวลี้ลับนะเรื่องทูตผีวิญญาณ ไปมีประสบการณ์สัมผัสกับ อะไรอย่างเงี้ยนะเรื่องผีเรื่องความตายก็เป็นไปได้เช่นกันนะครับ ในเดือนนี้บางครั้งคนวันอังคารอาจจะทำอะไรโดยไม่รู้ตัวหรือขาดสติฉะนั้นในเดือนนี้จะต้องระวังด้วยเช่นกัน คือไพ่ The Moon นะแสดงว่าเดือนนี้สิ่งที่จะส่งผลกับคุณคือการคิดถึงแฟนเก่าคิดถึงอะไรเก่าๆคิดถึงความหลังเก่าๆและก็บางคนยังจมกับอดีตอยู่ สุขภาพนะครับระวังเรื่องน้ำหนองนะโรคเกี่ยวกับน้ำหนองน้ำในร่างกายต่างๆสังเกตว่าคนวันอังคารไพ่ถ้วยค่อนข้างเยอะนะครับ1 2 3 4 5 6นะ6ใบในเดือนนี้หลากหลายอารมณ์นะครับโอกาสนะครับคนวันอังคารควรจะเสริมดวงชะตาด้วยการไปทำบุญตามริมน้ำมีกลางวันและกลางคืนเลยนะไพ่อย่างเงี้ยขึ้นมา ในเดือนนี้จะมีความขัดแย้งในตัวเองนะคนวันอังคารควรจะทำบุญกับมูลนิธิ ผู้พิการทางสายตาระวังในเรื่องของการเป็นลมแดดนะในเรื่องของความดันนะระวังเรื่องของสายตาต้อหินต้อกระจกด้วยเช่นกันหรือสายตาสั้นจนเกินไปสายตายาวเพิ่มขึ้นก็ได้สายตาเอียงนะครับเดือนนี้มีโอกาสก็ลองไปวัดสายตาดูนะ เอาละครับก็จบเท่านี้ดีกว่านะครับ พบกันใหม่เดือนหน้านะครับ ดูแล้ว Subscribe ไลค์แชร์บ้างนะ จะได้เป็นกำลังใจให้กับ พ่อหมอนะ เอาละครับ ขอจบเท่านี้ก่อนนะ สวัสดีครับ